สวัสดีครับเด็กๆ พบกับดนตรีแสนสนุกกับครูเออีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วครูสอนพวกเราทำเครื่องเคาะจังหวะ ใครไปทำแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ส่งมาให้ครูดูทางเพจพลังจิ๋วไม่ง้อจอด้วยนะครับ วันนี้ครูจะพาทุกคนไปรู้จักกับครอบครัวตัวโน้ต ครอบครัวตัวโน้ต มีหน้าที่กำกับเสียงสั้น เสียงยาว ให้กับเพลงนะครับเพลงจะมีโน้ตยาวโน้ตสั้นต้องพึ่งพาอาศัยครอบครัวตัวโน้ตนี้ เราไปรู้จักครอบครัวตัวโน้ตกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้าง ครอบครัวตัวโน้ตจะมีคุณยายตัวกลม คุณแม่ตัวขาวแล้วก็คุณลูกตัวดำ นี่คือชื่อตัวโน้ตนะครับ เรามารู้จักกับโน้ตคุณยายตัวกลมกันดีกว่า โน้ตคุณยายตัวกลมเนี่ยมีชื่อเรียกว่า whole note นะครับคุณยายเนี่ยจะเดินไปไหนมาไหนก็ช้าใช่ไหม1ก้าวของคุณยายเนี่ยเรานับได้4ครั้งก็คือ1 2 3 4ถ้าเราจะเคาะจังหวะเป็นโน้ตตัวกลมเราจะเคาะ1ครั้งแล้วก็นับไป4ก็คือ1 2 3 4 1 2 3 4เหมือนคุณยายก้าวเท้าเดินกว่าจะก้าวก้าวหนึ่งเนี่ยนะ1 2 3 4 1 2 3 4เพราะว่าคุณยายเดินช้าใช่ไหมครับ1 2 3 4 1 2 3 4ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับโน้ตคุณแม่ โน้ตคุณแม่ก็คือโน้ตตัวขาว เราเรียกว่า half note เวลาคุณแม่เดินเนี่ยเราจะนับแค่1 2 1 2 1 ก้าวของคุณแม่เท่ากับ2จังหวะ เด็กๆครับ เวลาเราเจอโน้ตคุณแม่โน้ตตัวขาวเนี่ยเราก็จะนับจังหวะแบบนี้ 1 2 1 2 1 2 1 2 เห็นไหมคุณแม่เดินเร็วกว่าคุณยายใช่ไหมถ้าเราเอาโน้ตคุณยายมาก่อนแล้วตามด้วยโน้ตคุณแม่จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณยายเดินมาแล้ว 1 2 3 4 1 2 3 4 คุณแม่มาแล้ว1 2 1 2 1 2 1 2 เห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่างของโน้ตคุณยายกับโน้ตคุณแม่ โน้ตตัวดำหรือตัวแทนของเด็กๆเนี่ยนะครับเราเรียกว่า quarter note เราจะนับแค่ 1 1 1 1 เพราะเด็กๆเนี่ยเดินเร็วใช่ไหมไปดูกันเลยนะครับว่านับยังไง เรามาทบทวนตัวโน้ตทั้ง 3 แบบกันนะครับ โน้ตคุณยายเรานับ 1 2 3 4 1 2 3 4 โน้ตคุณแม่เรานับ 1 2 1 2 1 2 1 2 สำหรับโน้ตตัวดำตัวแทนเด็กๆเรานับยังไงเรานับ 1 1 1 1 1 1 1 1 เห็นไหมเด็กๆเดินเร็วที่สุดเลยเรามาทบทวนการนับจังหวะกันกับเพลงหนูน้อยคอยได้ดีกว่านะครับ ครูจะขึ้นรูปตัวโน้ตให้ดูและเราก็ ปรบมือตบมือไปพร้อมกันหรือเคาะจังหวะกับเครื่องเคาะที่เด็กๆทำขึ้นมาก็ได้นะครับ เราจะเริ่มด้วยโน้ตคุณยายก่อนแล้วก็โน้ตคุณแม่แล้วก็ตามด้วยโน้ตเด็กๆเมื่อเห็นตัวโน้ตขึ้นที่หน้าจอเด็กๆก็เคาะจังหวะตามเห็นโน้ต คุณยายขึ้นก็ 1 2 3 4 1 2 3 4 เห็นโน้ตคุณแม่ก็ 1 2 1 2 พอเป็นโน้ตตัวดำโน้ตเด็กๆก็ 1 1 1 1 เดี๋ยวครูจะทำไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับ เพลงมาแล้วนะครับเด็กๆ 1 2 3 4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  1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
นับหนึ่งยืนตรงนี้ นับสอง มองให้ดี นับสามหายใจเข้าสี่ นับสี่หายใจออกมา หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก บอกตัวเองช้าๆนับจากหนึ่งยังไม่ถึงห้า
2 1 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 2
ไม่ต้องรีบหรอกนะรอก่อน
โน้ตคุณยายกับโน้ตคุณแม่ผ่านไปแล้ว ต่อไปถึงโน้ตเด็กๆแล้วนะครับ
นับหนึ่งยืนตรงนี้ นับสองมองให้ดี นับสามหายใจเข้าสี่ นับสี่หายใจออกมา นับห้ายังทำไม่ได้ นับหกยังไม่ไปดีกว่า นับเจ็ดรอคนข้างหน้า นับแปดช้าๆก็ดี หายใจ
เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราได้รู้จักกับครอบครัวตัวโน้ตกันแล้วใช่ไหมครับ คราวหน้าครูเอจะมีอะไรมาให้เด็กๆได้สนุกกัน คอยติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ